Bloodbath! Destroyed a tower. You have defeated an enemy.
冰淇淋。
สวัสดีครับผมนัดโตตัวปลอมกูไม่เล่นดีกว่าไอ้เหี้ยแค่คลิปแรกกูก็จะปีนเขาซะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี เราของผมเอง นะครับเราจะมาเล่นม้ากัน ไอ ดี หลักนี่ก็แบบว่าปล่อยปล่อยมันไปเถอะนะผมเลื่อนไปหน่อยก็เลยโดนลดคะแนนนะวันนี้ เราอยู่ในแรงแพทนะครับวันนี้จะมาดูว่าจะเจอ smurf หรือเปล่านะ เฮ้ยแล้วทำไมเสียงหูฟังแปลกๆวะ เอ้ยมันใกล้ตรุษจีนแล้วนี่หว่าหยิบม้าจีนมาเล่นดีกว่ามันว่าจีนหรือม้าเวียดนามวะเนี่ย พวก smurf แบบว่า smurf rank plat rank ไดเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็จะเป็นแบบว่าหยิบแบนมานะครับกับบัตเตอร์ไฟเนาะ ถ้าเราสวยๆหน่อยก็อาจจะเจอหยิบอาญานะครับ นั่นไง เกมนี้เราชนในส่วนของฟอร์เรนนะครับซึ่งม้าเนี่ยไม่ค่อยจะกลัวฟอร์เรนสักเท่าไหร่นะจากที่บอกเล่นมานะครับทั้ง rank ต่ำ rank สูงเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นแค่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับเวลาเห็นฝั่งความหยิบม้าแล้วผมหยิบฟอร์เรนนี่ผมเดินหนีเขาตลอดนะอ้าวไอฟอร์เรนไม่รู้จักฤทธิ์ของม้าซะแล้วโอ้โหตีตูดตีตูดโอ้ไม่ถึงอ้าวแล้วเปลี่ยนเส้นทางแล้วเดินกลับมาอย่างนี้อ้าวยังไงยังไงมาดิมาดินี่ execute อ้าวแล้ววาบชนคือแบบนี้เรียบร้อยฟอร์เรนเป็นรูไหนดูซิว่าในพุ่มมีฝิ่นเถื่อนไหมอ้าวน้องเนยรักโลกนี่ลองชนดูแบบม้าหน่อยไหม โอ้โหน้องเนยไม่ครบสามแตกนะครับถ้าครบอาจจะกล้าเล่น อ้าวสวัสดีราชา offlane ไหนลองชนหน่อยไหม รอดอกก่อนนะครับ เข้าแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับโดนซีซีไป ลดไปครึ่งหลอดนะครับอันนี้คือเทคนิครอดอกนะครับผมได้เรียนมาจากอาม่าโอ้แม่งโดนคีป ไม่เป็นไรครับเข้าไปได้ครับซีซีฟอร์เรนยังลำพิ้วเหมือนเดิมนะจังหวะนี้ผมใกล้จะได้สี่แล้วนะได้เวลาเข้าแล้วครับจังหวะนี้ ปาดไปครับจังหวะนี้ขี่ม้าเลยครับขี่ม้าส่งเมืองครับพ่อคุณรามคำแหงไม่ใช่หนึ่งนี่ม้าจีนต้องมาอะไรวะจุ่มมันเช่าวันเชี่ยวใช่เหรอช่อช้า โอ้ค่อนข้างเป็นงานเลยนะทีมเราเกมนี้นะครับผม เฮ้ยอ้าวแวน แวนทำไมแวนทำไม แวนไม่รู้ฤทธิ์ม้าอ้าวแวนไม่รู้ฤทธิ์ม้าอ้าวแหลมอย่างนี้แหลมอย่างนี้เป็นรูเป็นรูอ้าวยังไงครับโอ้ execute ไม่โดนโอ้โหเข้าป้อมอ้าวโดนมือเรียบร้อยอ้าวแล้วฟอร์เรนไป act อะไรตรงนั้นวะน่าไม่รู้พลังมิตรภาพซะแล้วเคยดูว่า My Little Pony อ่ะมานี่มาลิงมามารวมหัวกันมาอ้าวอะไร act อะไร act อะไร act อะไรหึ act อะไรหึเรียบร้อย เป็นรู น่าจะได้ใบจากรัฐบาลนะว่ากูเป็นเกษตรกรดีเด่นเนี่ยฟาร์มทั้งวันเลย หรือไปเข้าแมโจดี ยังไงครับฟอร์เรนนี่มีโจทย์ทุกวันเลยนะเนี่ยเราเนี่ย อยู่เลน off นี่ไม่เกรงกลัวม้าเลยเหรอหืมอ่าอยากลองไหมอยากลองไหมสักทีไหมสักทีไหมหืม ยังไม่สุดนะยังไม่สุดยังไม่อยากใส่ใช่ไหมล่ะ พุ่มอาม่าพุ่มเดิมครับจังหวะนี้ครับลำดอกแรกดอกสองอ่ะยังไงดอกที่สามเรียบร้อยปาดขวาไปจังหวะนี้กลางอาณาเขตขี่มาครับโอ้โหรู้จักว่า My Little Pony อ่ะ Twilight Sparkle เรียบร้อยครับ เป็นรู เห็นป้อมใกล้แตกเลนล่างจังหวะนี้ทำหน้าที่ off ที่ดีนะครับด้วยการส่งอเมซวนนะวิเชียวิสัยทั่วสายชะทอยี่ไรยุราที่ทอเพื่อนบวกกันไม่สนใจครับเคลียร์ creep อย่างเดียวครับเราไม่อยากเสียป้อม อ่าแล้วแวนทำบัตเตอร์ไฟเป็นรูครับยังไงครับเหลืออาญาจังหวะนี้ครับโอ้โหขี้แอคดีนักเรียบร้อยเลย เอาแวนพาวับแวนพาวับเอาวับตามวิจัยก็ใช่ช้าวิจัยที่เราทอ สรุปมันม้าจีนหรือเวียดนามวะทำหน้าที่ในการเป็นเกษตรกรที่ดีด้วยการไปขโมยวัชพืชคนอื่นนะครับจังหวะนี้อ้าวไอ้ฟอราติโนนี่มันตามมาตั้งแต่เลนบนเลยเนี่ยอะไรจะแค้นขนาดนั้นโอ้ล้ำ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 เออล้ำล้ำนี่ไงขี่ม้าส่งเมืองกับลำอาดอกว่าวอ้าว อ้าวเป็นรูไหมเป็นรูไหมโอ้โห skill ว่าโอ้โหนี่ เล่นอะไรวะเนี่ย อ้าวไอ้นี่มันห้าวซะด้วยวิจักว่าถ้าจัดกระชาวิจักว่าจะนี่ก็เจ้าทางสิงห์เดี๋ยวเราโอ้โอ้ไม่ไหวนะวิจักกันเจ้าได้ไม่ได้เจ้า
You need some protection, but I'll get you wherever you go. They could find you quickly sticky. However you try, to feel it, you just can't be down.
助けてください。助けて。อ๋ออ่าได้อุมุจิอย่างนี้ได้ เอาแล้วพี่จะวาร์ปแหลมอะไรขนาดนั้นอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นรู ว่างขนาดนี้ต้องตีป้อมแล้วแหละ นี่มึงแกล้งกูป่ะเนี่ยเจม เราแม่งไม่เห็นร่องรอยของความชิบหายยังไม่เห็นว่าเขาเป็นเสมอหรือเปล่านะครับอะไรเนี่ยห้ากลางวงอ้าวเรียบร้อย นี่ไงอ้าวไปดันเขาหนีเฉยไม่เป็นไรครับคนเรามากกว่าอย่างนี้ต้องเอาป้อมนะ มาเลยเพื่อนมารุมกันอ้าวแล้วฟอร์เรนอ้าวแล้วฟอร์เรนยังไงอ้าวฟอร์เรนยังไงนี่ไงกดอีโมจิเหรอกดอีโมจิเหรอ เป็นรูไปดิเป็นรู มายืนเหงาในป่าดงมงไพไม่มีใครมาอ้าวแล้วบัสวิ่งมาครับอ้าวบัสไม่มี stack ด้วยอย่างนี้ หนัวเลยไอ้น้อง ปั่นไปครับอ้าวแล้วอาญา อาญาทำไมไอ้อ้าวฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเรารอนะครับเราไม่มี skill รอช่วยเพื่อนดีกว่า เอา skill ไม่โดน ยังไงเพื่อนเราไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่านี่อ้าว skill ไม่โดนอ้าว skill ไม่โดนอ่าช่างแม่งแล้วกันปล่อยตายหลังจากทำตัวไร้ประโยชน์มานานขออนุญาตทำตัวเป็น off ที่ดีในการขโมย buff ฟ้าดีกว่านะครับทุกคน มาล้วงเอาเลยนะครับเอาแวนมาแวนมาทำไมไม่เข็ดอีกเหรอไม่รู้ใช่ไหมว่าม้าเนี่ยอำนาจเป็นไงเอาไม่ให้ ไม่ให้ทำไมทำไมแวนทำไมนี่ปาดนี่ปาดเอาอันตีไม่ได้เอา เช่านี้มา ทำตัวเป็นโค้ชที่ดีตายแล้วต้องบอกเพื่อนให้รีบจบเลยครับจังหวะนี้ครับ มันไม่เหลือใครแล้วครับตีครับอันนี้ผมแถมให้เป็นน้ำใจนักกีฬาที่ดี ในที่สุดก็ขึ้นแพลตินัมนะครับทุกคน อีกหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ หลังจากที่ไปตรวจสอบมาดูเนี่ยก็พบว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใช่ smurf นะครับ ดังนั้น smurf คนเดียวในเกมนี้ก็คือกู